กรรมอันใดทำแล้ว ไม่เดือดร้อนในภายหลัง กรรมนั้นเป็นกรรมดี เป็นกรรมที่สัพพบุรุษ ชื่นชมยกย่อง กรรมอันใดทำแล้ว เดือดร้อนภายหลัง กรรมนั้นเป็นกรรมชั่ว เป็นของเผ็ดร้อน มีทุกข์มาก กรรมอันใด ไปสู่มรรค นิโรธ ความดับทุกข์ กรรมนั้น เป็นกรรมเนื้อกรรม เอวังก็มี